การเลือกตั้งซ่อม เขตสี่ ของจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอห้วยกระเจาเลาขวัญ หนองปลือบ่อพลอย จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมมีโอกาสไป เป็นทีม ปราศัยของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ช่วยหาเสียงครับ สี่อำเภอนี้มีอยู่ สิบเก้า ตำบล พรรคเพื่อไทย ปราศัยย่อย สิบเก้า จุดนะครับ สิบเก้า จุด สิบเก้า จุด ครบทั้งห้วยกระเจาเลาขวัญหนองปลือบ่อพลอย เมื่อวานนี้ที่ตำบลทุ่งกระบำ ตำบลหนองฝ้าย ตำบลหนองปลิง และตำบลหนองสโหนจุดสุดท้าย ของอำเภอเลาขวัญ ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยหาเสียง และเป็นผู้ร่วมปราศัยคนหนึ่ง ร่วมกับคุณจาตุรนต์ฉายแสง คุณสุทินคลังแสง คุณณัฐวุฒิใสเกลือ ผู้สมัคร พลโทดรชินวัฒน์ แม้นเดช อดีตรองแม่ทัพภาคที่สี่ เบอร์สอง คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด โอ้บรรยากาศ ที่ได้ไปพบเห็นครับ ผมไม่เคยเห็น พี่น้องประชาชน ในเขตเลือกตั้งดังกล่าว ตำบลดังกล่าว มาฟังการปราศัยกันอย่างพร้อมเพรียงครับ นัดเวลาเท่าไหร่มาก่อนเวลา หนึ่งพันห้าร้อย คนถึง สองพัน คน บางทีเก้าอี้ที่จัดไว้ ไม่พอครับ มาด้วยความสมัครใจ ถามแล้ว เขามีความคิดเหมือน ไม่ต่างกันหรอกครับ ว่าเอ๊ะ ก็เลือกตั้งสสเขตสี่นี้ไปหยกหยกทำไมต้องมีเลือกตั้งอีก เขาก็บอกอ๋อ เหตุที่มีการเลือกตั้งเพราะสสคนเดิมย้ายพรรคลาออกจากสส ไปเป็นรัฐมนตรี <laughs> แล้วเอาลูกสาวมาลงแทน ลาออกจากพรรคเพื่อไทยเอาคนของเพื่อไทยไปยกมือสนับสนุนให้เป็นรัฐมนตรี เขารู้ครับ เขาไม่อยากใช้คำว่า งูเห่าแต่จำเป็นต้องใช้ คนสี่อำเภอห้วยกระเจาเลาขวัญหนองปลือบ่อพลอยจะต้องสร้างประวัติศาสตร์เขาคิดอย่างนั้นนะครับ จะไม่ให้นักการเมืองเขามาชี้นำในทางที่ผิด เกิดที่เพื่อไทยศรัทธาเพื่อไทยคะแนนสี่หมื่นกว่าที่ผ่านมา ผลักตัวเองมาเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ๆก็ไปเลือกคุณอนุทินชาญวีรกุลมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อบำบัดความใคร่ของตนเองให้เป็นรัฐมนตรี นี่แหละครับจุดแพ้ชนะกันอยู่ตรงนี้ เป็นจุดการเมืองแม้เลือกมาแล้วจะทำงานกี่วันก็ช่าง เขตสี่ผลออกมาเป็นยังไงจะส่งผลต่อทั่วประเทศ ไม่เฉพาะเมืองกาญจนบุรีส่งผลต่อขอนแก่นทางเชียงใหม่เบตงทั่วประเทศทั่วโลกครับว่าแนวโน้มในทางการเมืองของประเทศไทยคิดยังไงต่อคนที่ย้ายพรรค และสร้างตำนานงูเห่า ทำลายทำร้าย คนที่เลือกตั้ง ยังไม่ถึงเวลาต้องเลือกตั้งต้องมาเลือกตั้งเปลืองเงินร้อยกว่าล้านกับเงินภาษีอากร ของพี่น้องประชาชน ผมถึงมีความมั่นใจ ว่าเที่ยวนี้ พรรคเพื่อไทย พลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์แม้นเดช เบอร์สอง รองอดีตรองแม่ทัพภาคที่สี่ จะชนะถล่มทลายครับ จะเป็นการเลือกตั้งสั่งสอนนักการเมือง ทีหน้าทีหลัง อย่าทำอย่างนี้ อยากจะเป็นรัฐมนตรีต้องเป็นด้วยความสง่างาม ไม่ใช่แม่ อยากจะเป็น ก็ไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ห้วยกระเจ้าเลาขวัญ พร้อมใจกันเลือกเพื่อไทย ให้แน่นเหนียว หนองปลือบ่อพลอย กลมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวเพื่อไทย ใจสีแดงครับ ห้วยกระเจ้าเลาขวัญ พร้อมใจกันเลือกเพื่อไทยให้แน่นเหนียว หนองปลือบ่อพลอยกลมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวเพื่อไทย ใจสีแดง สิบเก้า ตุลาคมนี้ ผมขออนุญาต ฝาก พลเอกดอกเตอร์ชินวัฒน์ แม้นเดชครับอดีตรองแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้สมัครสส ของพรรคเพื่อไทยไว้ใจได้ครับ เบอร์สอง คนลูกหลานเมืองกันเมืองเมืองกาญจนบุรีครับล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นสส ในนามของพรรคเพื่อไทยครับ ส่วนใครจะเป็นงูเห่าเป็นเรื่องของเขาเราไม่จำเป็นต้องเดินตามเขา ถูกต้องคือถูกต้องไม่ใช่ถูกใจใครคนหนึ่งแล้วมาเสียเงินภาษีก่อนเลือกตั้งอย่างนี้ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คนห้วยกระเจ้าคนเลาขวัญหนองปลือบ่อพลอยกาญจนบุรีสิบเก้าตุลาคม พรรคเพื่อไทยเบอร์สอง พลเอกชินวัฒน์แม้นเดชชนะถล่มทลาย ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ